มาชมบั้งไฟบั้งนี้นะพี่น้องกำลังสิมาขึ้นฐานเนาะ เป็นบั้งไฟแสนขนาดน่าจะประมาณท่อห้าเนาะ อาจจะเป็นท่อห้านะพี่น้องนะ ไฟแสน บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ครับทีมงานของน้องแพรว่านะครับอ่ะเป็นของคุณพ่อคำพันธ์ อ่ะคุณแม่น้อยบ่นะครับเป็นบางนี้บ่ ถูกต้องเนาะ
ไฟแสน
ครับผม
น้องแพรวาน้องแพรวาพี่น้อง อ๋อ น้องแพรวาเนาะไปใกล้ฐานเลยพี่น้องมันจืดเนาะ ดำ ไฟแสนน้องแพรวา ประมาณทอหาเนาะพี่น้อง บังที่สามเนาะ
อ่ะครับแก้ไขนะครับอ่ะบ่เป็นน้องแพรว่าเด้อเป็นน้องแพรวพราว
โอ้
ครับเป็นน้องแพรวพราวนะครับแก้ไขนะครับ
เอา แก้ไขไปน้ำขันสันแพรวพราวสันพี่น้อง
น้องแพรวพราว
น้องแพรวพราวโอ้ปีนั้นจุดอยู่ จุดอยู่ตำบลนาเวียงขึ้นนี้น้องแพรวพราว
อ่ะบอกง่ายๆว่าเป็นบั้งไฟของทางสายไม้นะครับ อ่ะผู้นำเขานี่เป็นน้องแพรวพราวจากประเทศบาเลน
ทางสายใหม่ก็ขึ้นดีเด้เมื่อน่ะจุดอยู่บ้านนั้น อ่าบ้านหยัง ตำบลนาเวียง
ทีมงานของทางสายไม้ ครับโดยการสนับสนุนของ ในนามของน้องแพ้วพราวนะครับ ในนามของน้องแพ้วพราว ของคุณพ่อคำพันธ์แสงพลคุณแม่น้อยนะครับก็เป็นบั้งไฟจุดถวายนะครับ
ไฟจุดถวาย
เป็นบั้งไฟจุดถวาย บังต่อไปสอสิทธิโชคครับการประฐานเริ่มต้นได้ดีนะครับการประฐานเริ่มต้นได้ดี ครับขอเป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับต่อเนื่องต่อเนื่องลักษณะนี้นะครับ
เป็นบั้งไฟจุดถวายนะพี่น้อง
ครับขอบคุณพี่น้องแฟนพันธุ์แท้นะครับที่เดินทางมาตุ่มมาร่วมกันในมื้อนี้ครับ
เป็นบั้งไฟจุดถวายเนาะ
อำนวยพรให้พี่น้องสุขโชคหมานๆเด้อนะครับ ครับเข้าให้ถือนะครับ ครับขอบคุณที่ใช้บริการ เก้าอี้นะครับ นั่งเก้าอี้เบิ้งบั้งไฟในโฮมแบบมีความสุขนะครับ
เป็นงานบุญประเพณี
ครับเขาให้ถือนะครับ การสืบมื้อนี้ สืบให้ดีจักน้อยนะครับเพราะว่ามันเป็นบั้งไฟ รูปลักษณ์รูปแบบของงานประเพณี ครับซื้อ อ่าที่แปลกๆนะครับเบิ้งคักๆนะครับ
บั้งไฟเป็นบั้งไฟน้องแพรวพราวน้องแพรวพราว แต่ว่าชื่อจริงๆเป็นไอ้ของทางสายใหม่นะพี่น้องทางสายใหม่
ครับผู้รับผิดชอบเรื่อง
ทางสายใหม่เนี่ยหลายเด้อมื้อจุดอยู่อั่นตำบลนาเวียงเนาะ
การตลาดนะครับ ผู้รับผิดชอบเรื่องการตลาดกะ
น่าลุ้นอยู่บั้งไฟบั้งนี่พี่น้อง
คุยเลยนะครับ
มีเป็นอีกบั้งหนึ่งที่น่าลุ้นเนาะ น่าลุ้นมากๆบั้งนี้พี่น้อง คิดว่าสิแตะสี่ร้อยอยู่แล้วบั้งนี้เนาะ บรรยากาศก็ บ่เป็นใจคักเนาะอากาศมื้อนี้ ทางพี่มันแจ้งจ่างป่างอยู่ทางพุ่นมันมืดเนาะเอาจั่งใดก็บ่ตกอีกติเนาะ เอามาลุ้นมัน ไฟนำกันเนาะพี่น้อง ชมกันยาวๆเลยวันนี้เนาะ ย่างก็ยากพี่น้องมีแต่น้ำเนาะ นี่นะเอากันลงตุ่มมันม่วนเลยบั้งไฟบ่ขึ้นนี่เนาะ ไฟบ่ขึ้นเอากันลงตุ่มเลยนี่ เพิ่นว่าครับ <laughs> เดี๋ยวสิเห็นบรรยากาศเอากันลงตุ่มอยู่เด้อมื้อนี้พี่น้อง <laughs> เบิ่งกันยาวๆซะก่อน <laughs> บั้งไฟอยู่ฐานนี่คือน้องแพรวพราวนะพี่น้องบั้งไฟแสนท่อห้าเนาะ น้องแพรวพราว ตอนนี้บรรยากาศกำลังคึกคักเนาะพี่น้องคนกำลังเข้ามาชมบั้งไฟหลาย มันเป็นงานบุญประเพณีเนาะบุญประเพณี บ้านห้องแซง ตำบลนางาม อาจจะเป็นอำเภอกุดชุมเนาะพี่น้องอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรเนาะ คันจำบ่ผิดเนาะ เพิ่นจัดมา ปีกายก็จัดใหญ่เนาะ แต่ว่าปีนี้มีสาร อาจจะมีโอกาสได้มาถ่ายเนาะ ปีที่แล้วบ่ได้มาถ่าย ปีนี้มีโอกาสได้มาถ่ายทำเนาะ มากับสาวอีสานคือเก่าล่ะสาวอีสาน มาเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องเนาะ ฝากช่องของเราเด้อสาวอีสาน Channel เนาะ ถ่ายทำบั้งไฟกัน
มามาคุยกันพี่น้องก็มาคุยไว้
ตอนนี้ใส่ต่อแล้วพี่น้อง
ไว้ปัจจัยบ่หลาย
ต้องใส่ต่อแล้ว อีกไม่นานเกินรอ ทีมงานกำลังเอาต่อใส่ ใส่ต่อหลักสิล็อกไว้บ่ด้วยเทปกาว นี่คือบรรยากาศเนาะ บรรยากาศงานบุญบั้งไฟ บ้านทองแซง ตำบลนางาม อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรเนาะ เป็นงานบุญประเพณีนะพี่น้อง งานบุญประเพณี เป็นบั้งไฟแสนขนาดท่อห้า เพิ่นว่าน้องแพรวพราวว่าซั่นว่า มาลุ้นกันเนาะน้องแพรวพราว มันสิจัดเท่าใด อันนี้สิมีคนเล่นตมบ่พี่น้องคิดว่า
เพราะว่าน้ำ
เออมีอาบน้ำถ้ามีคนมักม่วนเนาะอากาศบ่ร้อนบ่
อากาศ
<laughs> น้ำก็เป็นตาเล่นดีดีตม
อันนี้ของน้อง แพรวพราวนะจ๊ะ
ครับขอตัวเลขนะครับขอตัวเลขครับทีมงานของน้องแพรวพราวนะครับบ่เป็นแพรวว่าเด้อเป็นแพรวพราวนะครับ
น้องแพรวพราว
น้องแพรวพราว
ใส่ใส่ต่อเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นนำกันเนาะ
สามสิบห้าเจ็ดสิบสามสิบห้าเจ็ดสิบ อ่ะคุยกันเลยพี่น้องคุยกันเลยรอบนอกคุยกันเลยครับ ให้เวลายี่สิบวิ
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องบ้างเนาะกรรมการลงมาไหวแม่นางหน่อยธรณีแหละเนาะ
กับทีมงานของทางสายใหม่นะครับในนามของน้องแพรวพราวนะครับ ในนามของน้องแพรวพราวนะครับเป็นผู้นำเข้าร่วมแข่งขัน
มองปลอดภัย
ครับทางด้านการตลาดนะครับขอได้ท่านเด้อขอนะครับเพราะว่ามันมีฝนมื้อนี้ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆทางสายใหม่ในนามน้องแพรวพราวขอทีมงานจงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
ไปลูกไป
สุดยอดเลยพี่น้องเที่ยงที่ที่อย่างเดียวเลย
เออมาคิดดีเลย อ่ะเบิ่งให้ก่อนเด้อฟังกับบุญ
ดีครับพี่น้องบ้าง
ไม่ใช่เป็นสีตัวตัวเป็นกันละบอม
ไป
โยบอกลูกโยบอก ไปบอสให้สุดเด้อบอกเด้อ
ดันไปเรื่อยดันไปเรื่อย น้องแพรวพราวน้องพี่น้องน้องแพรวพราว
มันตำดาบมันก่อนมันจะได้ หยุด
เห็นมาพี่น้องเห็นบ่
เขาบันเป็นคนหอยเด้อบอมเอ้ยลาเอ้ย มันบ่เดียวดอก
พี่น้องเห็นบ่ เขากี่ฟ้าเป็นสีเดียวกันแล้ว เออ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแล้วพี่น้อง
พอ พอได้รุ่นได้เบาอยู่ดอกหางดี
หางดี
เป็นกันไปนะครับ มันเป็นบังไฟอยู่ตรงๆเลยพี่น้องเด้อไปพ้นสุดๆนะครับ
เป็นหน้าที่ของกรรมการ
แต่พอเป็นข้อเบาได้นะครับรุ่นระดับนะครับเพราะว่าบั้งไฟเดินทางบ่สุดตามที่ไพ่รับแจ้งนะครับ แต่การวางหาง ถือว่าว่างได้ ดีนะครับ
อืมวางหางดี
มากหน่อยติดตาม
เห็นว่าสายสารเจ้าเย็น เห็นแตะพวน
หนึ่งร้อยผ่าน
ได้ร้อยหนึ่งแล้ว หนึ่งร้อยผ่านแล้วมาลุ้นพี่น้อง บางคนมา ฟังเวลาน้ำแนวสั่นนะต้องฟังเวลาน้ำเนาะขานเวลาไปนำเบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะ เพราะว่าเฮามองในตาเปล่า
ฟันมึงกันนะสิ
บ่เห็นแล้วนอกจาก กรรมการจับอย่างเดียวเนาะจับเวลาอย่างเดียว
คอยโยกคอยหมุนลดระดับเพราะว่ามันเป็นป่าพื้นนะครับ
ผู้คนเห็น
อยู่ระหว่างด้านขวาของกลุ่มควันขาวนะครับ ครับตำแหน่งหางมันต่ำจากกลุ่มควันดำๆด้านบนลงมามันอยู่ด้านขวาของกลุ่มควันขาวๆครับ
ได้ร้อยห้าสิบไป เจ้าบ้านได้พอร้อย ปีนึง
ร้อยห้าสิบผ่าน
ร้อยห้าสิบแล้วพี่น้อง
ครับหมุนตีเป็นวงแคบๆ ครับเบิ่งไปน้ำกันเรื่อยๆ ท้ายบั้งไฟถ้าแม่นเจหางออกฝาฐานใดจักน้อยหนึ่งสิดีเยี่ยมเลยเด้อครับปล่อยสู่กระแสลมนะครับ ปล่อยเจหางออกทางฝาฐานนิดเดียวนะครับ ครับเบิ่งกันไป
มาเบิ่งเจ้าพี่น้องผู้มันตาดี
ๆของท้องมาไป ของท้องมาไปของท้อง มาเบิ่งกันนะ
ๆโอ้ยสูงสี่ยิ่งสูงเลย
ตกถามให้บ่เป็นหยังดอกกับของท้องนี่ สองร้อยผ่าน
สองร้อย
ครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆอ่ะได้บ่นะครับ ได้บ่รองเท้ารองเท้าได้บ่
พี่น้องเห็นบ่
ครับเดี๋ยวมันลงมาต่ำๆพี่น้องกับจังเบิ่งนะมันเป็นฝาคือกันนะครับ
ฝามันสีเดียวกันเนาะ
จักสิบอกว่าจังไดเอาโลด
ใช่หรอ
ครับมันเป็นฝาพื้นพื้นเดียวมาเลยนะครับเบิ่งระดับพื้นที่นะครับ
ระดับมือสี่พี่น้อง
ครับอยู่บ่ไกลนะครับ เป็นมันจะมีกาดสีเทาๆจักหน่อยนะครับบางทีมันจะมีด้านสีแจ้งนะครับมันจะมีช่องแจ้งหางอยู่สูงขึ้นไปเรื่อยนะครับ ครับตอนนี้กำลังได้สองร้อยหกสิบนะครับ หันมาดูหันมาดู
ใช่หรอ
หันมาดูด้วยนะเกิบนะเกิบ
โอ้เห็นแล้วโอ้ปวดปวดปวด
เกิบได้ไหมเกิบ แค่หาวิชนะหาวิมีได้นะครับ
เห็นบ่เห็นบ่เห็นแล้ว
สองร้อยแปดสิบผ่าน เบิ่งนะครับเบิ่งไปนำกันนะครับเบิ่งไปนำกันนะครับ
แล้วไปแล้วพี่น้องเบิ่งปลายมือ
แน่นะครับเบิ่งไปนำกันนะครับ ตอนนี้ได้เก้าสิบนะครับ
ปลายนิ้วมือ
หอดบ่น้อหอดบ่น้อนายเอ้ย หอดบ่น้อนายเอ้ย สามร้อยผ่าน ไหวบ่ไหวไหวบ่ไหว
สามร้อยแล้วบ่ถึงสี่ร้อย
เบิ่งเด้อ สิบวิผ่าน
บ่ถึงสี่ร้อยหรอกว่า กำลังสิลงแล้วผม
ครับเบิ่งไปนำกันนี่แหละนะครับที่ตอนนี้กำลังได้ยี่สิบ ครับหันมาดูหันมาดู
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับ
อืด
ครับนี่แต่นี่กำลังได้ยิบเจ็ดนะครับ จะกินกันเหรอตามลงมา เออเอาว่ากันบ้างไหมนะครับ สามสิบห้า
สามร้อยกว่า สามร้อยสามสิบห้า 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 บ่ถึงสามบ่ถึงสี่ร้อยสามพี่น้องว่า